สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ะ มื้อนี้พากินข้าวขาหมูจ้ะ ขาหมูเจ้าประจำ เนื้อแน่นๆเน้นๆ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวสุแหน่เด้อจ้า มามาจ้ามากินนำกัน แซ่บ ลูกโดด แก้เลี่ยน แซ่บๆ เนื้อนุ่มๆจ้ะ นั่งขัดสมาธิก่อนจ้ะ นั่งบ่คัก มาเด้อจ้ามากินนำกัน กินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ แซ่บ ก่อนเข้างานคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ส่วนที่เป็นมันแซ่บ หนังหมู มาจ้ะแซ่บๆนำกัน ชอบกินแต่หนังแต่ หนังมันเบิดหนังอย่างเดียวมันเบิด ต้องเอาเนื้อ ผัก หน่อย <laughs> หนวกหูเสียงรถจักหน่อยจ้ะ ส่วนหนังมัน หมูนุ่มๆจ้ะ นุ่มแฮง ส่วนหนัง มันสิแบบ แซ่บมาก พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า